ฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่แปลกอย่างหนึ่งคือต่อให้คุณเป็นเศรษฐีระดับโลกเนี่ยคุณก็สามารถแบบมีไอดอลเป็นเด็กจากสลัมที่ประสบความสำเร็จที่
ใช่
เล่นฟุตบอลเก่งหรืออะไรเงี้ยอย่างเช่นโรนัลดินโญ่อย่างเงี้ยแบบมาจากบ้านที่ครอบครัวติดลบใช่ไหมแต่ว่าแบบเขามีแฟนแบบเป็นพวกเศรษฐีซาอุเศรษฐีอาหรับหรืออะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นไม่กี่อย่างนะที่มันเปิดให้คลาสมันหายไปถ้าถ้าคุณถ้าคุณเจ๋งจริงอะนะอะไรเงี้ยถ้าคุณรู้สึกว่าคุณสามารถเป็นไอดอลให้กับคนที่ เขาอาจจะมองว่าเอ้ยคุณมาจากสิ่งที่มันต้อยต้อยต่ำกว่าเขาก็ได้อะไรเงี้ยครับเฮ้ยมันจะดีไหมถ้าว่าเราได้สินค้าที่ลึกที่มีลายเซ็นจากไอดอลเราจากคนที่เราชื่นชอบอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นวิธีกระบวนการการแสดงความรักแบบหนึ่งกับเรากับสโมสรกับนักเตะที่เราสนับสนุนผมก็รู้สึกว่า อืมถ้าซื้องานศิลปะมาติดที่บ้านอ่ะ บางทีเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้ belong กับมันแต่เรา belong กับฟุตบอล เหมือนเวลาเรานั่งดูแล้วเราก็เหมือนนั่งชมงานศิลปะซึ่งก็เป็นงานที่เรา create มันขึ้นมาว่าเออโอเคตรงเนี้ยมันมันมีความหมายกับเรา ผมว่าฟุตบอลมันมีวิวัฒนาการไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีกฎกติกาอ่าแฟชั่นเองฟุตบอลซึ่งฟุตบอลเองก็เป็นเป็นหนึ่งในสิ่งที่ถูกวิวัฒนาการอยู่ตลอดเวลาเสื้อฟุตบอลมันเป็นบันทึกประวัติศาสตร์บันทึกความทรงจำและมันเป็นแฟชั่นที่ บ่งบอกปีปีนั้นนะว่ามีความรู้สึกยังไง
อยากให้เชษแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
เชษนะครับพิเชษยิ่งเกียรติคุณนะครับเป็น Business Director ของบริษัทคิดไซโกงจำกัดนะครับแล้วก็เป็นผู้สะสมแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อบอลพร้อมลายเซ็นและก็การเข้ากรอบเสื้อของสินค้าที่ระลึกประมาณนั้นครับผม
อืมแสดงว่าเชษอะ ต้องเป็นแฟนฟุตบอลถึงมาทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลใช่ไหมเป็นเป็นแฟนทีมอะไรครับ
ใช่ครับ จริงๆเอาจริงๆนะทีมแรกที่เชียร์คือแวร์เดอร์เบรเมนเนาะเพราะว่าสมัยก่อนที่บ้านเนี่ยรับได้เฉพาะช่องสาม
เออ
มันก็ได้ดูได้เฉพาะบอลบุนเดสลีกาแต่ว่าถ้าถามว่าติดตามประจำเนี่ยครับมันก็มีสองทีมก็คือ จริงผมแฟนเอซีมิลาน
ครับ
นะครับก็ ก็ชอบตั้งแต่ยุคตั้งแต่สุของอ่า เวอาร์โรเบโตบัจโจหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็อีกทีมนึงที่เชียร์คือลีดยูไนเต็ดนะครับถ้าเป็นฟุตบอลอังกฤษก็ก็ชอบเนี่ยอันโทนี่เยปัวอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ยุคประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ติดตามฟุตบอลมาเรื่อยๆครับผม
แล้วก็ เรียกว่าดูตั้งแต่ยุคนั้นก็แสดงว่าผูกพันกับฟุตบอลมาก
ใช่คือจริงๆมันก็ตามภาษาเด็กผู้ชายเนาะเวลาสิ่งสิ่งที่เวลาเราชอบทำตอนเด็กคือเตะฟุตบอล เวลาลงไปในสนามแล้วก็สมมติว่าตัวเองเป็นใครแบบวันนี้ ฉันเล่นกองหน้าฉันจะฉันจะเป็นบักโจ้หรืออะไรเงี้ยครับกองหลังวันนี้ฉันจะเป็นมาลดินี่หรืออะไรเงี้ยสักอย่างอะไรเงี้ยที่ลงไปสมมติบทบาทตัวเองหรืออะไรเงี้ยครับประมาณนั้นมันก็ทำให้รู้สึกว่าเรามีความ
เออ
อ่าใกล้ใกล้ชิดกับเขาฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่แปลกอย่างนึงคือต่อให้คุณเป็นเศรษฐีระดับโลกเนี่ยคุณก็สามารถแบบมีไอดอลเป็นเด็กจากสลัมที่ประสบความสำเร็จที่
ใช่
เล่นฟุตบอลเก่งหรืออะไรเงี้ยอย่างเช่นโรนัลดินโญ่อย่างเงี้ยแบบมาจากบ้านที่ครอบครัวติดลบใช่ไหมแต่ว่าแบบเขามีแฟนแบบเป็นพวกเศรษฐีซาอุเศรษฐีอาหรับหรืออะไรเงี้ยซึ่งเราสึกว่าเอ้ยมันเป็นไม่กี่อย่างนะที่มันเปิดให้คลาสมันหายไปถ้าถ้าคุณถ้าคุณเจ๋งจริงอะนะอะไรเงี้ยถ้าคุณรู้สึกว่าคุณสามารถเป็นไอดอลให้กับคนที่ เขาอาจจะมองว่าเอ้ยคุณมาจากสิ่งที่มันต้อยต้อยต่ำกว่าเขาก็ได้อะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจผมเลยมองเรื่องของว่าเป็นเครื่องมือทางสังคมด้วยละกันฟุตบอลอะไรเงี้ยครับอาจจะมองไม่เหมือนชาวบ้าน
ครับ อันเนี้ย
ครับผม
เห็นว่าเชษใส่เสื้อบอลมาด้วย
ครับครับ
ทำไม ผู้ชายมันใส่เสื้อบอลไปไหนมาไหน
เออก็ต่อจากเมื่อกี้ครับเวลาเหมือนเวลาเราที่ลงไปในสนามใช่ไหมเราก็พยายามจะสิ่งที่สัมผัสได้สุดคือเราอยากสมมติตัวเองเป็นนักฟุตบอลคนไหนคนนั้นคนนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าวิธีการที่เราจะใกล้ชิดกับเขาอ่ะมันมีอะไรบ้างเนาะก็สมัยก่อนเลยคือซื้อเสื้อบอลสนามศุภเนาะทีมโปรดที่เราใส่ถ้าเราอยากใกล้ชิดมากกว่านั้นหน่อยทำอะไรเราก็ไอ้สกรีนชื่ออ่ะนักเตะคนโปรดของเราใช่ไหมสมมติว่าผมชอบลีโบเยอร์ของลีดอะไรผมก็จะใส่เสื้อลีดถูกไหมอ่าถ้าพอเรามีเริ่มมีฐานะมากหน่อยเรารู้สึกว่าเอ้ย ขั้นต่อไปมันก็คือซื้อของแท้ของลิขสิทธิ์เนาะอันนี้นี่อันนี้ต้องให้ข้อมูลในช่วง background ช่วงทศวรรษเก้าสิบเนี่ยไอ้ร้านต่างๆพวก Nike Adidas นี่ยังไม่เปิดช็อปในไทยนะจริงๆเสื้อฟุตบอลนี่เป็นอะไรที่หายากเวลาคุณจะหาเสื้อฟุตบอลแท้จริงๆเนี่ยคุณต้องไปเดินร้าน Star Soccer ที่พันทิปประตูน้ำ
อืม
พวกนักข่าวที่ไปประจำอังกฤษประจำต่างประเทศเขาถึงหิ้วกลับมาซึ่งราคาตอนนั้นก็แบบ สามสี่ พันอ่ะมันก็เข้าถึงได้ยากใช่ไหมสำหรับตอนนั้นที่ข้าวจานละสิบห้าบาทอะไรเงี้ยตอนนั้นเรารู้สึกว่าเออแต่พอมันเราเริ่มมีกำลังซื้อมากขึ้นมันมีช็อปมากขึ้นเรารู้สึกว่าเราก็มีความใกล้ชิดกับนักเตะที่อ่ะเราอยากได้มากขึ้นอาจจะเริ่มจากซื้อแบบ แบบ replica ก็คือแบบสเกตแฟนบอลใช่ไหมครับแต่บางคนรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะใกล้กับนักเตะที่เราชอบเราเราชอบโรนัลโดใช่ไหมครับเราก็ไปซื้อเกรดเดียวกับเกรด player มาใส่อะไรเงี้ยมันก็มีความใกล้ชิดซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นวิธีกระบวนการการแสดงความรักแบบหนึ่งกับเรากับสโมสรกับนักเตะที่เราสนับสนุนหรืออะไรเงี้ยครับผม
อืม
แล้วขั้นต่อๆไปเราทำไมเราอยากจะได้ของจากเขาใช่ไหมครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันมันยากมากในการที่เราจะมีโอกาสไปสัมผัสนานๆทีที่แบบผมจำได้ว่าตอนที่ลีดยก มาทีมชาติไทยไปเตะกับลีด น่าจะเป็นทัฟฟิกคอนเนอร์จัดผมก็ไปดูไปติดตามที่สนามนะผมก็แบบไปยืนรอเอาเอาส่งเอาเสื้อไปให้เขาเซ็นหรืออะไรเงี้ยแต่วงเล็บตอนนั้นคือก็คงไม่เสื้อเสื้อเกรดไม่แท้ว่างั้นเถอะครับอะไรครับประมาณนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ลายเซ็นเขานะรู้สึกใกล้ชิดกับเขาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นหลักฐานที่บอกว่าเนี่ยฉันเจอตัวเป็นๆมาแล้วนะโอลิเวียดากูแฮร์รี่คิวหรืออะไรเงี้ยมีโอกาสสัมผัสกันอย่างใกล้ชิดอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นหรือแบบ
ครับ
โตขึ้นมาหน่อยพอมีฐานะหน่อยเรารู้สึกว่าแหมสักครั้งหนึ่งเราอยากจะไปสนามไปดูที่สนามที่เราเชียร์ใช่ไหมครับผมโชคดีมากผมไปมิลานปีที่ไปที่ซันซิโร่ปีที่มิลานเป็นแชมป์เซเรียอาปีละรอบล่าสุดพอดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกเฮ้ยเราอยู่ในบันทึกความทรงจำมันเป็น experience แล้วกันที่แบบเราอยู่ในช่วง
อืม
moment นั้น moment หนึ่งอะไรเงี้ยสิ่งต่อมาคือเราว่าเฮ้ยมันจะดีไหมถ้าว่าเราได้สินค้าที่ระลึกที่มีลายเซ็นจากไอดอลเราจากคนที่เราชื่นชอบอะไรเงี้ยผมก็เริ่มเริ่มเริ่มมาสนใจเรื่องนี้แล้วก็ประกอบกับตอนนั้นเจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาก็แนะนำว่าเอ้ยค่อยๆสะสมค่อยๆเป็นอะไรคือผมผมต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นพ่อค้าผมเป็น collector ผมผมผมเป็นคนเริ่มสะสมจากตัวผมเองก่อนเนาะเซตแรกที่ผมเลือกมาสะสมก็ก็จะเป็นเสื้อสามตัวเป็นเป็นยุคมิลานยุคสามทหารเสือก็จะมีแวนบัสเทนนะครับไลกาดลุดกุลิตนะครับก็มาติดกรอบแล้วก็รวมกันเป็นเบอร์แปดเก้าสิบเลยอะไรครับ
อืมอืมอืม ก็คือสามตัวติดกันในกรอบเลย
ใช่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 อะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าอืมถ้าซื้องานศิลปะมาติดที่บ้านอ่ะบางทีเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้ belong กับมันแต่เรา belong กับฟุตบอลเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออผมมาติดไว้เหนือจอทีวีเหมือนเวลาเรานั่งดูแล้วเราก็เหมือนนั่งชมงานศิลปะซึ่งก็เป็นงานที่เรา
อืม
create มันขึ้นมาว่าเออโอเคตรงเนี้ยมันมันมีความหมายกับเราประมาณนั้นแล้วก็เริ่มจากการพอผมก็ถ่ายรูปลงใน Facebook
ครับ
เพื่อนก็เริ่มมาถามว่าเฮ้ยเอามาจากไหนมีที่มาที่ไปมีอะไรยังไงยังไงบ้างอยากได้บ้างทำยังไงอะไรเงี้ยก็เริ่มมีคนมาเริ่มสั่งอ่าอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นแล้วก็พอเริ่มเริ่มฝั่งเริ่มสั่งสั่งผมก็เริ่มว่าเอ้ยมันมีโอกาสทางการค้านี่อ่าฮะเริ่มเริ่มเริ่มมองเริ่มมองในความเป็นไปได้แล้วก็จะมีในเรื่องตอนนี้ธุรกิจหลักๆก็ทำอยู่สองอย่างก็คืออ่ารับสั่งเสื้ออ่าที่จะเป็นสินค้าที่ระลึกของอ่านักฟุตบอลเนาะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลอ่าเป็นเสื้อเป็นลูกฟุตบอลเซ็นรองเท้าภาพถ่ายหรืออะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเออถ้าคุณมีของอยู่แล้วอ่าเราก็รับเข้ากรอบให้เพราะว่าเราเองอ่ะเคยเป็น collector มาก่อนเราไปไปที่ร้านแล้วเราก็พบว่าแหมที่ร้านมันไม่ได้ดั่งใจที่อยากจะได้เลยอะไรเงี้ยหรือว่าแบบว่าบางทีถ้าอยากได้ดั่งใจ พอเราเริ่มมาทำเองเรารู้สึกว่าเฮ้ย margin มันเยอะมากเลยนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราทำให้เพื่อนๆเราเราทำ
อื ม
margin ที่มันบางกว่านี้ได้เราอยากให้ทุกคนอยากให้คนส่วนใหญ่แล้วกันมีโอกาสในการเข้าถึงสิ่งที่มันมีมีมีคุณภาพแล้วก็ราคาที่เป็นไปได้จับต้องได้อะไรเงี้ยสมัยก่อนผมผมทำกรอบกรอบหนึ่งเนี่ยเวลาผมไปทำที่ร้านก็เริ่มประมาณ
อืม
เจ็ดแปดพัน เนาะแต่นี้ผมผมทำเองก็แบบราคาก็เริ่มแบบ สี่พันห้าร้อย หรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออ margin มันบางต่างกันบางบางเยอะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเราทำให้คน
มันบางลงเออ
มีความฝันเป็นไปได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ใช่ใช่ใช่ครับผม
อ่าพี่ถามถึงขั้นตอนหน่อยได้ไหมครับว่าอย่างเช่นว่าสมมติพี่สนใจเสื้อตัวหนึ่งนักบอลที่ต่างว่าโรนัลโดของแมนยูเสื้อปีสุดท้ายหนึ่งตัวอะไรเงี้ยขั้นตอนการที่เชษจะหาสินค้าประเภทเนี้ยมาให้พี่ได้อยากให้อธิบายให้หน่อยว่าขั้นตอนมันเป็นยังไง
ครับผม อืม อืม นี่ผมพูดภาพรวมดีกว่าในในในตลาดในประเทศไทยเนาะมันก็จะมีสองแบบเป็นใหญ่ๆก็คือ
อืม
แบบที่มีสำเร็จก็คือว่าเอ้ยพี่กำตังเดินไปแล้วเขามีของอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมอีกประเภทหนึ่งผมเป็นพวก pre-order
อืม
คือแน่นอนว่าสิ่งที่ผมสามารถทำราคาได้ก็คืออ่าถูกกว่าชาวบ้านเขาก็คือว่าเราไม่ได้ต้องสต็อกของแต่เรามีอ่าเขาเรียกอะไรมี connection กับทางอ่าเอเจนซี่ในต่างประเทศที่น่าเชื่อถือแล้วก็อ่าในเรื่องของการจัดส่งต่างๆเราก็มีวิธีการในการจัดส่งออกมาที่เราสามารถทำราคาได้เนาะเราผมผมขอแบ่งตัวเรื่องของงาน สายก็คืองานงานเซ็นแบ่งเป็นประมาณสองสายด้วยละกันนะครับก็คือเป็นสาย
ครับ
fansign กับสายแบบ personal design ก็คือเป็นเซกจัด section sign ครับ fansign ก็คือการที่เรียกถ้าที่พูดภาษาปากไปดักเซ็นหรือไปเป็นไปรอเซ็นอ่าใช้คำนี้ดีกว่าไปรอเซ็นเนาะรอเซ็นมันก็มีตั้งแต่แบบว่า
อืม
อ่าอย่างตอนสมัยก่อนที่ผมเล่าว่าผมไปยืนรอที่สนามแล้วเอาเสื้อหนึ่งตัวไปเข้าเซ็นอันนั้นก็คือการรอเซ็นใช่ไหมฮะ แต่ซึ่งเอ่อตัวนี้มันก็เรารู้เองกับใจอะว่าไอ้ตัวนี้มันแท้เพราะเราอะรับจากมือนักเตะมาใช่ไหมฮะ
อืม เพราะเราไปเองเออ
ใช่ใช่แต่คำถามคือว่าถ้าเมื่อเราเอาไปขายเนี่ยเราจะบอกกับคนอื่นได้ยังไงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแท้
อืมเพราะมันเหมือนมันไม่มีหลักฐาน
ใช่ไหม ใช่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 อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบตอนนี้แบบพยายามคนก็แบบมี
เออ
บางเจ้าแบบมีรูปถ่ายมีคลิปหรืออะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเราเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยไอ้คลิปที่มันส่งหรือรูปถ่ายที่มันส่งเนี่ยมันเป็นอันเดียวกับตัวเสื้อตัวเดียวกันกับที่เขาเซ็นหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเพราะมันเป็นการดักเซ็นเนาะแต่สำหรับว่าถ้าคุณไปเซ็นเองและเก็บเองอะไรเงี้ยผมว่า fansign ดีนะคุณได้ไปเจอนักเตะคนโปรดคุณหรือหลังๆก็จะมีอ่าธุรกิจที่เอ่อ เขามาทำอุดช่องโหว่ตรงนี้คือคุณสามารถเจออ่านักเตะคนโปรดคุณได้ในต่างประเทศเนี่ยเขาเขามีรูปแบบนี้มานานนะคือเข้าไปเราจะได้ฟัง talk inspiration talk ก่อน แล้วก็จะมี section ที่แต่ละคนหนึ่งคนซื้อ ticket เข้าไปแล้วก็จะเอาเสื้อหรือเอาอะไรก็ได้ที่เราอยากให้เขาใส่เขาก็จะใส่ให้เราเราก็จะเห็นกับตาเลยว่าเออเขาใส่ให้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอันนี้สายที่เป็นดักดักเซ็นเนาะแฟนแฟนหรือเราเรียกว่าแฟนรอเซ็นดีกว่าดักเซ็นมันดูแย่ไปแฟนเป็น
อืม
fansign ประมาณนั้นนะครับคล้ายๆเหมือนดาราเกาหลีที่แบบคุณไปต่อแถวแล้วก็ลิซ่าก็เซ็นให้ทีละคนทีละคนอะไรประมาณนั้น แล้วก็อีกแบบนึงผมใช้ว่าเป็น signature memorabilia ละกันก็คือเป็นหาสินค้าที่ระลึกซึ่งตัวพวกนี้มันจะเป็นในรูปแบบของมีเอเจนซี่ในการจัดจ้างนักเตะ คนนั้น มาเซ็นสมมุติว่า เจ้า A สมมตินะเจ้า A ไป ติดต่อโรนัลโดบอกว่าคุณโรนัลโดเนี่ยคุณช่วงนี้พัก season คุณมาเซ็นเสื้อให้เราสามร้อยตัว ใช่ไหมครับแล้วเขาก็รับออกใบรับรองแค่สามร้อยตัวนั้นแล้วก็ไอ้ แล้วโรนัลโดก็ได้ค่าจ้างไปอะไรเงี้ยครับผมเช่นบอกว่าสมมติว่าตัวหนึ่งโรนัลโดอาจจะได้แบบร้อยปอนด์สมมตินะครับ อ่าสามร้อยตัวก็คูณไปอะไรเงี้ยครับเขาก็จะได้แบบ สามหมื่น ปอนด์โดยที่แบบอ่านักเตะเงินก็จะไปสู่นักเตะที่เราชอบใช่ไหมไปสนับสนุนเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะตั้งใจเซ็นเขาก็นั่งแบบไม่ได้แบบไปยืนแบบโลกโลกแล้วเซ็นอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเนาะสำหรับเราเราก็รู้สึกว่าผมมาสนับสนุนรูปแบบหลังแต่คนจะชอบรูปแบบแรกอันนี้ไม่ได้ติดนะผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นทางเลือกละกันก็แล้วแต่คนชอบคือรูปแบบหลังมันก็จะแบบมีการเซ็นมีการออกใบ
อืมอืม
cer จาก สถาบันที่น่าเชื่อถืออะไรเงี้ยครับอย่างส่วนใหญ่ผมจะทำงานกับ เจ้าที่เป็น Big Big Four ใหญ่ๆนะครับของ ที่เป็นลูกค้ากันผมสั่งซื้อกันประจำอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วลูกค้าที่สั่งเสื้อกับเชษอะเป็นใครเขารู้ได้ไงว่าว่าเฮ้ยเชษทำตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อส่วนใหญ่ก็เป็นปากต่อปากเนาะคือว่าเราเริ่มจากอย่างที่เล่าให้เราฟังว่ามันมาจากเพื่อนเราแล้วพอดีเรามาทำงานในสายกีฬา อ่ะกลุ่มก็จะกลายเป็นเพื่อนที่เป็นอินฟูนะครับหลายๆคนก็ให้การสนับสนุนดีมากอย่างอย่างน้องปาล์มวัฒนลูกหนังก็ก็สั่งสั่งใส่กรอบอยู่เรื่อยๆนะครับหรืออย่างน้องเกมขอบสนามคนนี้ก็เขาเขาชอบซาเบียลองโซมากแล้วเขาก็อยากให้ อยากได้เสื้อซาเบียลองโซแต่เขาไม่รู้ทำไงเพื่อนเขาก็แนะนำว่าให้มาสั่งกับผม
อืม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ทำคลิป อ่าเหมือนขอบคุณคลิปแบบอ่านำเสนอก็มีคนติดต่อจากทางเกมแล้วก็เริ่มใหญ่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยหรือว่าอย่างคุณบอลที่อ่ามาจากเพจฟุตบอลแม็กอะไรเงี้ยครับเขาก็ให้ฝากหารองเท้ารูนี่ได้ไหมหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถหาให้เขาได้อะไรเงี้ยประมาณนั้น เรารู้สึกว่าสิ่งสำคัญคือเรื่องธุรกิจแบบนี้มันอยู่ที่เรื่องของความเชื่อใจ แล้วก็มาตรฐานเนาะ
อยากให้เล่าเกร็ดคร่าวๆถึงการที่แบบว่าไปพาเสื้อบอลถึงมือลูกค้าหน่อยครับอย่างเช่นว่ามีตัวไหนหายากสุดไหมตัวไหนที่ มูลค่าสูงหรือแบบ กว่าจะได้มายากน่าประทับใจไหมอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม ครับผมจริงๆเพิ่งมีรุ่นพี่สั่งไปเมื่อเดือนที่แล้วคืออย่างนี้เขา เขาเป็นแฟนแมนยูแล้วเขาต้องการตกแต่งห้องดูบอลเขาสั่งมารวดเดียวหกตัวอะไรเงี้ยครับก็ก็จะมีทั้งโรโรนัลโดมีอะไรเงี้ยบีบีบูโน่เฟอร์นันเดสอะไรเงี้ยแต่ในเซตนั้นคอลเลกชันนั้นนะมันมีหายากอยู่มันสองตัว ก็คือจะเป็นเสื้อที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็เป็นตำนานแมนยูนะครับเป็นผู้จัดการทีมเป็นคนเซ็นให้อะไรเงี้ยซึ่งอเล็กซ์เฟอร์กูสันก็อายุเยอะแล้วแล้วก็จริงๆ section เขาไม่ได้จัด section เซ็นบ่อยเท่ากับพวกนักเตะที่เตะอยู่อะไรเงี้ยครับ กับอีกอันนึงเป็นเสื้อรวม แชมป์สามแชมป์
อืม
ปีที่มันเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็เซ็นเกือบทั้งทีมนะครับประมาณนั้นเขาก็ก็ก็สั่งออเดอร์แล้วเข้ามา เราก็ไปหาให้ได้อะไรเงี้ยครับประมาณนั้น ก็เขาก็ประทับใจเขาก็สามารถไปตกแต่งห้องก็ทำแบบเป็น wall แบบแมนแมนยูเลย
อืมก็แบบเหมือนแบบสะใจแฟนแมนยู
ใช่ ใช่คือแบบเข้าไปในห้องเพราะมีห้องดูบอลเฉพาะของเขาเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นเรารู้สึกว่าเราดีดีใจนะที่แบบว่าเหมือนเขาได้เติมเต็มความฝันว่าแบบโอเค
ไปเลย
แบบเอ้ยห้องนี้แบบเปิดเข้าไปรู้สึกเออเนี่ยมันคือแบบห้องแห่งความภูมิใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้พี่ถามไม่ไม่ต้องบอกตัวเลขนะครับแบบไอ้พวกเสื้อบอลอย่างเงี้ยพี่มองว่า ไม่แน่ใจว่ามันมีราคากลางไหมอย่างเช่นว่าเข้าใจเอาเองว่าสมมตินักบอลดังเสื้อที่ไปเอามาน่าจะราคาแพงกว่านักบอลที่ไม่ดังมันมีปัจจัยอะไร
เอ่อผมว่ามันมีมันมีสองสองเรื่องเนาะก็คือเป็นเรื่องของอีเวนต์อีเวนต์ของมันเนาะอีเวนต์มันมีสมมติช่วงนี้แบบผมพูดถึงฟุตบอลยูโรมันก็จะมีแบบมีบางคนที่แบบคิดว่าไหนเป็น
ยังไงตรงนี้หรือเปล่าครับ
star ยูโรราคามันอาจจะแพงกว่าใช่ไหมครับหรือว่าอย่างอ่าอีเวนต์อย่างที่อ่าเรายกตัวอย่างอย่างด้านหลังเนี่ยก็คืออย่างว่าเป็นเปเล่กับมาราโดน่าอย่างเงี้ยแน่นอนว่าไม่มีเซ็นเพิ่มแล้วเพราะทั้งสองคนก็ก็ก็เสียชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแน่นอนว่าราคามันก็ขึ้นหรืออย่างเคสหนึ่งก็อย่าง
อ๋อ เสียไปแล้ว
เมสซี่เมสซี่ในตอนช่วงเอ่อ ก่อนเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกกับหลังเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกเนี่ยราคาต่างกันประมาณ ผมเข้าใจว่าประมาณ สองจุดห้า เท่านะ
โอ้
ใช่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 แต่ว่าแต่ต้องเป็นแต่ต้องเป็นของบริษัทบริษัทนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาที่คือเมสซี่เขาทำ
อ๋อ
exclusive กับบริษัทหนึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นซึ่งราคามันมันขึ้นพอสมควรเลยอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นเออบางเรื่องมันเป็นเรื่องของ detail ที่แตกต่างที่มาที่ไปของมันมันก็แบบมีส่วนประกอบที่ทำให้ราคามันต่างกันเนาะแต่ก็ยังย้ำเสมออันนี้ผมผมบอกลูกค้าทุกคนว่า
อ๋อ
ไอ้ของแบบนี้มันเป็นสิ่งที่พอมันไม่มีราคากลางเนี่ยมันมันอยู่ที่ความพึงพอใจนะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งเวลาที่เวลาคุณ คุณอยากจะซื้อราคานี้ได้แต่คุณอยากจะขายราคานี้อันนี้พูดยากนะว่าคุณจะขายได้ราคาเดิมหรือจะขายได้มากกว่าเดิมเพราะว่ามันต้อง demand และ supply มันต้อง match กัน สมมติว่าคุณชอบโรนัลโดแล้วคุณซื้อมาเท่านี้คุณซื้อมาสิบบาทแล้ววันนึงคุณบอกว่าคุณอยากจะขายขึ้นสิบบาทอะไรเงี้ย
มันอาจจะไม่ได้ราคานั้นแล้วก็ได้
ใช่ใช่บอกบอกแล้วคุณจะขายใครคุณจะเจอคนที่เขาชอบโรนัลโดเหมือนคุณหรือเปล่าหรือว่าเอ้ยชอบโรนัลโดนะแต่ไม่ได้ชอบเสื้อปีนี้หรืออะไรเงี้ยมันจะมีเขาเรียก demand supply ที่มันแตกผกผันกันไป
แสดงว่ามันก็เหมือนมันก็ไม่มี อะไรมาการันตีราคาตอนตอนเราปล่อยออกไปได้
อ่า ใช่ใช่คือสำหรับผมผมมองงี้ว่าของพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ มีก็ได้แต่ว่าไม่ใช่มันต้องจำเป็นต้องมีอะไรเงี้ยครับคือผมมองว่าถ้าคุณมีเหลือแล้วแล้วคุณแบบอ่าอยากจะมีสะสม
อืม
อ่ะอันเนี้ยโอเคเนาะแต่สำหรับผมผมมองว่ามันถ้ามันมีคุณค่าทางใจแล้วคุณมีเหลือคุณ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 ก็อาจจะมีสะสมได้แต่ว่าคุณแบบว่าโอ้โหถ้าแบบต้องไปซื้อเพื่อเก็งกำไรหรืออะไรเงี้ยผมว่าทุกอย่างเนี่ย collector ส่วนใหญ่ที่แบบลงลงทุนใน passion investment เนี่ยมันจะเริ่มจากความชอบไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาพระเครื่องเองใช่ไหมครับหรือว่าเสื้อบอลคลาสสิกหรืออะไรเงี้ยครับคือคุณต้องเริ่มจากความชอบถ้าคุณไม่ชอบแบบ คุณซื้อไปแล้ววันหนึ่งคุณขายไม่ได้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าถ้าคุณซื้อของที่คุณชอบแล้ววันหนึ่งมันมี value ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันอย่างน้อยมันก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าวันคุณไม่ได้ขายออกไปคุณก็ได้ของที่คุณยังชอบอยู่อะไรเงี้ยผมจะบอกลูกค้าอย่างนี้เสมอนะ
ครับเดี๋ยวสุดท้ายอยากให้ฝากหน่อยว่าถ้าคนดูคลิปเนี้ยแล้วอยากได้อะไรแบบนี้บ้างติดต่อเชษยังไง
อืม จริงๆเอ่อส่วนใหญ่ผมใช้ ไอ ดี ไลน์ เนาะก็ก็ อ่าเชเชนโก้เนาะเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้ดีกว่านะครับก็ได้ชัดเจนก็คือทักมาปรึกษาได้ทักมาสอบถามได้นะครับว่าเอ้พี่ตัวนั้นเป็นยังไงตัวนี้อ่าให้เช็คราคาให้หน่อยหรืออะไรเงี้ยหรือว่าถ้าคุณมีของอยู่แล้วแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเข้ากรอบมันอ่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็นึกถึงผมก็แหละผมก็เป็นคนทำงาน
ครับ
เร็วคนหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นก็จะ deliver ตามความต้องการของลูกค้าได้นะครับก็สามารถ tailor made ได้เพราะว่า เอ่อเราเราต่างจากพ่อค้าทั่วไปนิดหน่อยก็คือที่ว่า เราเราเริ่มจากการที่มันเป็น collector เนาะความเป็น collector มันรู้สึกว่า เออฉันทำให้แกในฉันทำให้ลูกค้าในแบบที่ฉันอยากได้เองอ่ะเออเพราะฉันทำเองฉันรู้สึกว่าคุณภาพมันต้องประมาณนี้แหละเออประมาณนั้นเรารู้สึกว่าเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มองเรื่องกำไรที่มันสูงสุดอะไรเงี้ยส่วนต่างเราแบบ น้อยมากประมาณ
ครับ อันนี้คำถามสุดท้ายแบบท้ายสุดจริงๆแล้ว การดูบอลและการสะสมเสื้อบอลมันให้อะไรกับเชษฐ์บ้างครับ
จริงๆถ้าพูดตลกตลกคือผมผมเป็นนักเรียนประวัติศาสตร์ผมชอบดู ผมชอบดูรายละเอียด ผมว่าฟุตบอลมันมีวิวัฒนาการไม่ว่าจะเป็น เทคโนโลยีกฎกติกาอ่าแฟชั่นเองฟุตบอลเสื้อฟุตบอลเองก็เป็นเป็นหนึ่งในสิ่งที่ถูกวิวัฒนาการอยู่ตลอดเวลา มันข้อดีเอ่อผมไปอ่านเจอฝรั่งเขาเขียนว่า เอ่อแฟฟุตเสื้อฟุตบอลเนี่ย ทำไมคนใส่เสื้อฟุตบอลออกจากบ้านอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเสื้อฟุตบอลมันเป็นบันทึกประวัติศาสตร์บันทึกความทรงจำและมันเป็นแฟชั่นที่ บ่งบอกปีปีนั้นนะว่ามันความรู้สึกยังไง สมมติว่าพี่เป็นแฟนแบบลิเวอร์พูลสมมตินะครับเสื้อลิเวอร์พูลปีนี้กับเสื้อลิเวอร์พูลปีที่แล้วก็มี story ที่มาที่ไปในการออกแบบไม่เหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นปีนี้ก็รู้สึกว่าได้รับแรงใจจากตอนที่เขาเป็นแชมป์ European Cup ที่ที่โรมอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมี story ว่าเออโอเคในแต่ละอย่างมันมันบ่งบอกอะไร เทคโนโลยีก็เกี่ยวนะครับอย่างตัวเนี้ยเราเห็นเลยว่าอย่างของเปเล่อะไรเงี้ย เอ่อตัวนี้มันก็จะเป็นการเย็บเย็บแซกอ่า
อืมอืม
คือเบอร์สมัยก่อนมันใช่ระบบสกรีนเนาะมันมันใช้การเย็บเบอร์ผ้าลงไปมันก็เป็นการเย็บแซกใช่ไหมฮะหรืออย่างถ้าเวลาเราคิดออกคือช่วงผมดูบอลใหม่ๆเนี่ยช่วงประมาณแบบทศวรรษเก้าสิบต้นๆเนี่ยนักฟุตบอลต้องใส่กางเกงเต๋อๆเสื้อฟิตๆใช่ไหมครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเพราะวิทยาศาสตร์การกีฬายังไม่เข้ามาไอ้ทำไมนักฟุตบอลมันไม่ได้เล่นแบบ
เออเออ
weight training แบบกล้ามล่ำแบบโรนัลโดใช่ไหมครับพอยุคประมาณปลายเก้าสิบทุกคนต้องใส่ตัวโค้งๆ oversize ใช่ไหมครับถ้าถ้าภาพจำอย่างเช่นแบบว่าเสื้อแมนยูคอซิปที่แบบอัมโบรต้องใส่ตัวโค้งๆใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อความทัดมัดทะแมงแต่พอตอนต้น สองพัน เนี่ย มันต้องรัดรูปแล้วแบบอิตาลีอะไรเงี้ยครับอ่ากัปป้าหรืออะไรครับใส่แบบเสื้อรัดรูปเพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเนาะและอย่างตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นเฟกเฟกที่ทำตัดเรื่องแบบต่างๆใช่ไหมครับวัสดุเนื้อผ้าตอนนี้ก็เป็นแบบการรีไซเคิลนะบางอย่างทีมชาติบราซิลของ Nike เองตอนนี้ก็ใช้ขวดพลาสติกรีไซเคิลเนาะมาทำให้แบบเป็นผ้าอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนสำหรับผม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 ตื่นเต้นกับมันนะผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงประวัติศาสตร์เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีความทึกความทรงจำหรือว่าเสื้อบางตัวเราเราคิดออกเลยว่าพอเห็นภาพเนี่ยสมมติเราเห็นเสื้อมาราโดน่าที่เป็นเลอกอกเราก็จะรู้ว่าอ๋อถ้าเป็นเลอกอกเนี่ยมันคือ
อืม
ปีที่เขาได้แชมป์ฟุตบอลโลกที่เม็กซิโกอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นผมว่ามันเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่ดีนะครับประมาณ